โพสอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเบ้อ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 อะไรเงี้ยแบบคล้ายๆกับแบบว่าโพสไม่เป็นอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะนะพี่พั้นซ์อยากให้พี่พั้นซ์ฟังมากว่า ผมรักพี่นะ
มันน่ารักทำงานง่าย
ปลอมปลอมพี่พั้นซ์ปลอม
<laughs> จริงๆทำงานง่ายมีความรับผิดชอบแล้วถึงเขาจะแบบว่าไปกอง
ง่ายใช่ไหมง่ายน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ในละครแบบว่าต้องตาม ใคร
วันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับผมที่ได้มาเจอกับ
เธอทำให้ฉันเข้าใจ ในคำว่ารักที่มันหายไป หายไปจากใจมันนานแสนนาน
ดูเป็นคนตัดสินใจนะ
ไม่มีเคมีมีแต่ชีวะของเรามีแต่ชีวะของเรา ชีวะเข้ากันดีอ่ามีความสุขกับการดูในเรื่องในเรื่องนี้มากกว่า
ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มแบบว่าโน่นนี่กันแล้วสองคน น้องแงหิวข้าวเหรอ แมนดิ
จะพิสูจน์อีกไหมล่ะ
วันนี้เธอสวยมากนะ
ไม่ต้องเลย
สัญญากับเธอด้วยหัวใจ เธอคือความหมาย
แต่สวยแค่วันเดียวก็พอ ไม่อยากให้คนอื่นเห็น
หวัง
ฝากไว้ก่อนนะ นี่ถ้าไม่ใช่ร้านอาหาร โดนตบ
แกล้งพี่พันธุ์
จะถามพี่พั้นซ์ไงทำไมถึงชอบแกล้ง
อ๋อ
เขาแกล้ง
เขาเป็นคนที่อยู่ไม่สุขอยู่แล้วกับทุกคนจริงๆแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ชินแล้วชินแล้ว
ใกล้กันขนาดนี้ไม่เกรงใจนักข่าวเฮียกันบ้างเลยกอดรัดฟัดกันต่อหน้าต่อ
มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ ของเธอ
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปสิโอ้โห
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉัน
ขอสัญญาอีกทีแล้วกัน ครับว้าวเก้าแล้วเหรอปีหน้าเหรอสามสิบ
จ้ะ
อืมอืมแล้วเมื่อไหร่ก็แต่งงานที
เดี๋ยวพูดเรื่องนี้ได้ปะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ได้ปะ
ไม่ได้หลอกสักหน่อย คนที่เป็นกำลังใจให้กันเนี่ย ก็ต้องเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่มีความเคารพเลยไม่มีความเคารพเลย
อายุเท่าไหร่นะครับอายุเท่าไหร่นะครับว้าวเก้าแล้วเหรอ
ฉันจดให้นายไปท่องอ่ะท่องให้หมดเลยนะ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างอะไร พูดไม่ได้ยินเลยพูดดังๆหน่อยดิ แต่ว่า มาพูดใกล้ๆหูหน่อย
นายห้ามไปแข่งรถกับใครเด็ดขาดสัญญากับฉันได้ไหม
สัญญากับอิทธิฤทธิ์เนี่ย ต้องแบบนี้
ดูแลพระเอกของคุณหน่อยครับ เหลือเศษๆมาดูแลพิธีกรของคุณด้วยครับ พันก็เอานิ้วชี้กับนิ้วชี้มาชนกันแล้วถามนะเนกว่าถ้าพันจะเป็นอย่างนั้นนะพันจะผิดไหม ผิดไม่ผิดไม่รู้ไอ้เราด้วยลุงปลาเอาได้ นี่เดือนหน้าพันก็เมนก็จะหมดแล้วนะฮะ มันต้องประมาณไหนนะหนึ่งสองสาม
มาพูดให้ฟังสักครั้ง
Thank you พี่อยากให้ฉันบอกรักเธอเหรอ ให้บอกตอนนี้เลยปะ
ไม่ต้อง ไม่ได้อยากฟังสักหน่อย บ้านดีกว่า
เราสองคนเนี่ย ทำเวลายังน้อยกว่าเดิม ทำไมยังไม่มาอีก รู้ไหม ฉันคิดถึง ฉันเจ๋งปะ เรานี่นะจะเอาจริงนะ ผมจะไม่เป็น ส่วนเกินชีวิตเลย
รักสุดเลย
เอากล้องไหนเนี่ย
เออเอากล้องเดียวก่อนได้ไหม
กล้องเดียวส่ง
กล้องกล้องกล้องมากล้องมา
มามามามันมันสูงจังวะมาด
สุดเล็ก
สุดเล็ก